YouTube ชื่อว่าช่อง Krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คือ upload 4 upload 5 และก็ upload 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง Krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.6 นะครับผมที่คุณครูนำมาไลฟ์สดหรือนำมาบันทึกคลิปอยู่นะครับ ตอนนี้เรียนมาถึงหน้าที่ 35 แล้วนะครับ ไปต่อเลยนะครับผม นั่นก็คือคำสั่งบอกว่าให้ read the dialogue again and complete the sentences นะครับ ให้นักเรียนอ่านบทสนทนาเมื่อกี้นะครับนะ ระหว่างเจมส์กับเอมม่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์นะครับ What is the main idea of the dialogue? และก็อะไรคือสาระประเด็นสำคัญนะครับของบทสนทนา นี่คือคำแปลนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ next week Emma has arranged to จุดๆๆนะครับ อาทิตย์หน้านั้นเอมม่ากำลังจัดการเพื่อที่จะไปประเทศไทยนะครับ go to Thailand นะครับ ใส่คำว่า go to Thailand Tomorrow she is going นะครับ พรุ่งนี้หล่อนจะไปไหนครับ มีนัดไว้กับสำนักงานที่ทำเกี่ยวกับหนังสือเดินทางนะครับ going to the passport office นะครับ เขาเรียกว่า passport office ข้อที่สามครับ Emma need to go เอมม่าต้องการไปที่ไหนบ้างครับต้อง need to get ตัวทีครับ ต้องนำอะไรไปบ้าง ต้องนำ sunscreen นะครับนำครีมกันแดดนำ some book to read on the beach นะไปหาซื้อหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านที่ชายหาดแหมเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เป็นวัฒนธรรมของชาวยุโรปเขานะครับ จะไปท่องเที่ยวที่ไหนต้องหาหนังสือไปอ่านด้วย and some currency นะครับ แล้วก็ไปหาแลกเงินตราต่างประเทศ สกุลเงินที่ประเทศที่เราไปนะครับ ข้อที่สี่ครับ Emma won't need to buy เอมม่านะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้ออะไรครับ คือไม่ต้องซื้อ a guidebook for Thailand นะครับ เพราะว่าเจมเดี๋ยวนะคนที่คุยด้วยเมื่อกี้ชื่อเจมหรือเปล่า คุณครูก็ใจลอยนะครับจำไม่ค่อยได้ ในหน้าที่นี่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ บอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ยืมนะครับ เพราะเขาเคยไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้วนะครับ เคยซื้อหนังสือเล่มนี้แล้ว ข้อที่ 5 ครับผมเจมส์ suggests they have เจมส์เจมส์ใช่ถูกต้องครับผมเจมส์นะแหม เจมส์ได้แนะนำนะครับว่า they have นะครับ they ในที่นี้คือเจมส์และเอมม่านะครับ have อะไรครับ have lunch in town นะครับ คือเสนอแนะนะครับ เสนอแนะหรือแนะนำว่าเดี๋ยวเราไปในเมืองกันนะ เดี๋ยวผมไปรับ จะพาเธอไปแลกเงินที่ธนาคารและไปทำธุระซื้อของที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ have lunch in town รับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันเลยในเมือง นี่คือคำแปลทั้ง 5 ข้อนะครับผม ไปต่อเลยครับ มาเรียนหลักไวยากรณ์นะครับ เรื่อง present perfect นะครับนะที่ใช้คำว่า already คำว่า yet คำว่า since คำว่า for นะครับ present perfect โครงสร้างว่ายังไงครับ ประธานบวก has หรือ have บวก verb ช่อง 3 ทีนี้ถ้าเกิดนำเอาคำเหล่านี้มาเกี่ยวข้องก็ลอง read the box นะครับ ให้อ่านในกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้ ให้ find example ให้หาตัวอย่าง in the dialogue ในบทสนทนา เขาบอกว่า we use already in affirmative เราใช้คำว่า already ซึ่งแปลว่าเรียบร้อยแล้วนั้นในประโยคบอกเล่านะครับ affirmative sentence นะครับ ในประโยคบอกเล่า to say that เพื่อที่จะบอกว่านะครับ something happened sooner than expected บางสิ่งบางอย่างนั้นได้เกิดขึ้นนะครับ ไวกว่าที่ได้คาดหวังเอาไว้นะครับนะ แปลว่าอย่างนั้น เพราะ already แปลว่าเรียบร้อยแล้ว เช่นประโยคว่า she has already packed her suitcase หล่อนได้แพ็คกระเป๋าไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเป๋าเดินทาง ซึ่งมันไวกว่าที่ได้คาดคิดเอาไว้นะครับ กรณีที่ 2 ครับเราใช้ yet นะครับ in the negative sentence ในประโยคปฏิเสธนะครับ or interrogative หรือในประโยคคำถาม to show that เพื่อที่จะบ่งบอกว่า we expect something to happen เราต้องการให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นนะครับ เช่นประโยคว่า she can't arrive yet นะครับหล่อนไม่สามารถมาที่นี่ได้นะครับ คือเราต้องการให้มาแต่หล่อนไม่สามารถมาที่นี่ได้ ซึ่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ หรือว่า has he called yet นะครับ เป็นประโยคคำถาม หล่อนได้โทรไปแล้วหรือยัง เขาได้โทรไปหาหล่อนแล้วหรือยังนะครับ ต่อไปการใช้ since นะครับ เราใช้ since นะครับ เพื่อที่จะบอก when something began ว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นเริ่มต้นเมื่อไหร่นะครับ เช่นประโยคว่า I have lived here since 2005 ฉันได้อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้น ต่อไปใช้ for นะครับ We use for to say how long something has last นะครับ เราใช้ for เพื่อที่จะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ เช่นประโยคว่า he has had this bike for 2 years now ตัวนี้ย่อมาจาก has นะครับ ที่ย่อมาจาก has เพราะว่าเป็น present perfect tense นะครับ และตัวนี้เป็นคำกริยาช่อง 3 เขาได้มีรถจักรยานนะครับ หรือได้ซื้อรถจักรยานนี้มาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ต่อไปนะครับก็บอกว่า underline the correct item นะครับ ให้ขีดเส้นใต้รายการที่ถูกต้องนะครับ นักเรียนมาดูกันนะครับ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะครับว่าจะตอบ for หรือว่าตอบ since นะครับนะ นั่นก็คือ Henry นะครับ hasn't been to Chile February Henry นะครับไม่ได้ไปประเทศชิลีนะครับ ไม่ได้ไปก็ต้องตอบ since นะครับนะไม่ได้ไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับนะโอเคไหมครับ ตอบ since นะครับ ปีเตอร์ครับ has นะครับระหว่าง never กับ already นะครับ book his flight but he hasn't booked a hotel นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องแปลว่าเราดูคำว่าไม่ด้วยนะครับนะตรงนี้แปลว่าไม่เป็นประโยคปฏิเสธนั้นแน่นอนเลยนะครับ ต้องตอบ yet เราแปลประโยคหลังก่อนนะครับ ประโยคหลังแปลว่า แต่เขานั้นไม่ได้จองโรงแรมไว้เลย เมื่อข้างหลังไม่ได้จองโรงแรมไว้เลย ข้างหน้าก็ต้องแปลว่า เขาได้จองสายการบินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องตอบ already นะครับ Peter has already booked his flight นะครับ ได้จองตั๋วเครื่องบินหรือว่าได้จองสายการบินเรียบร้อยแล้วนะครับนะในที่นี้คุณครูแปลว่าตั๋วเครื่องบินเดี๋ยวแก้ไขหน่อยดีกว่านะครับ จองสายการบินนะครับนะไม่ได้จองตั๋วเครื่องบิน ถ้าตั๋วเครื่องบินต้องมีคำว่า ticket เข้ามาด้วยนะครับนะ จองสายการบินนะครับ flight จองสายการบินนะครับ โอเคนะครับนะ บางทีคุณครูเตรียมเอกสารไว้ อาจจะมีการแก้ไขบ้างนิดๆหน่อยๆ ไปต่อข้อที่3ครับ I can't wait to go นะครับ ฉันไม่สามารถที่จะคอยได้แล้วนะครับ ฉันอยากจะไปใจจะขาดแล้วนะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับ I can't wait to go but แต่ว่า my ticket haven't แต่ my ticket นะครับ ยังไม่เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ยังไม่ก็ต้องตอบ yet นะครับ ก็คือยังไม่มาถึงนะครับ arrive ตั๋วยังไม่มาถึงเลยนะครับ ที่สั่งจองเอาไว้ ข้อ4ครับ Jack has wanted to travel นะครับ แจ็คต้องการที่จะเดินทางไปประเทศอินเดีย He was a child has wanted นะครับเป็น present perfect tense นะครับ เขาต้องการนะครับ มีความปรารถนาต้องการที่จะเดินทางไปอินเดียตั้งแต่นะครับ เขาอายุ 10 ขวบตั้งแต่เขาเป็นเด็กโทษทีครับ <laughs> ไม่ได้บอกอายุ ดังนั้นก็ต้องตอบ since นะครับ since นะครับ แปลว่า since แปลว่าตั้งแต่ โอเคนะครับ ไปข้อที่ 5 ต่อครับ We haven't packed our luggage ตรงนี้เป็นประโยคปฏิเสธแน่นอนนะครับ ประโยคปฏิเสธนั้นให้ตอบ yet นะครับ ซึ่งแปลว่ายัง ก็เลยแปลว่าเรานั้นยังไม่ได้แพ็คกระเป๋าเดินทางเลยนะครับนะ ข้อที่ 6 ครับผม Sharon hasn't been abroad นะครับ Sharon ไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับ ไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศนะครับนะ แต่บอกระยะเวลานะครับ ไม่ได้บอกพศไม่ได้บอกเดือนนะครับ ดังนั้นต้องตอบ for นะครับ Sharon ไม่ได้ไปต่างประเทศมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะครับนะ แต่ก่อนหน้านี้ 10 ปีนี้เขาไปอยู่บ่อยนะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้น จบนะครับ ตรงนี้ไปต่อครับผม นั่นก็คือ you will hear a seller phone phoning นะครับ คุณก็caller ตัวทีครับ คุณจะได้ยิน caller ก็คือผู้โทรศัพท์นะครับนะกำลังคุยโทรศัพท์กำลังโทรเข้าไปนะครับในรายการ To the Radio Travel นะครับ ก็คือโปรแกรมในรายการที่กำลังจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวอยู่ทางสถานีวิทยุนะครับ For question 1ถึง4นะครับนะสำหรับคำถาม1ถึง4นั้นนะครับให้ choose the correct option ให้นักเรียนเลือกเงื่อนไขที่ถูกต้องนะครับ option แปลว่าเงื่อนไข ดังนั้นนะครับคลิปนี้ต้องฟังเสียงการสนทนา แต่คุณครูไม่ได้นำคลิปการสนทนามาให้ฟัง ก็จะแปลให้เท่านั้นนะครับนะ ต้องให้คุณครูประจำวิชาเปิดคลิปเสียงให้ฟังในห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คุณครูแปลให้ฟังนะครับนะ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าข้อไหนถูกหรือผิดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ John hasn't bought hiking boot yet because จอห์นนะครับไม่ได้ซื้อรองเท้าสำหรับการปีนเขานะครับนะ เพราะว่าอะไร A นะครับ there is a limited selection เพราะเป็นการเลือกที่จำกัด B นะครับ the price is too high เพราะราคาสูงเกินไป C นะครับ he can't find suitable one เขาไม่สามารถหาคู่ที่เหมาะสมได้นะครับนะ หาคู่ไหนก็ไม่ถูกใจสักทีหนึ่งนะครับนะ ประมาณนั้น หรืออาจจะไซส์ไม่มีอะไรก็ว่าไปนะครับ ข้อ 2 ครับผมแมเรียม มิเรียมตัวที่ครับมิเรียม recommends taking waterproof clothing to Scotland มิเรียมนะครับผมได้ให้ความเห็นว่าควรจะนำเสื้อผ้าที่ป้องกันน้ำได้นะครับ เพื่อไปประเทศสกอตแลนด์ ก็ A นะครับ during the winter only ในช่วงระหว่างฤดูหนาวเท่านั้น ข้อ B ครับผม as an option for the summer ในฐานะที่เป็นเงื่อนไขพิเศษสำหรับฤดูร้อน ข้อ C นะครับ in both summer and winter ทั้งในฤดูร้อนและฤดูหนาว ข้อที่ 3 ครับผมมิเรียม says John should use this GPS มิเรียมพูดว่านะครับจอห์นควรที่จะใช้ GPS ข้อ A นะครับ in case he gets lost ในกรณีที่เขาหลงทางนะครับนะ หลงทาง ข้อ B ครับ together with other equipment นะครับนำไปพร้อมกับอุปกรณ์อื่นๆ ข้อ C ครับ with newly charged battery นะครับ พร้อมกับการชาร์จแบตเตอรี่อันใหม่นะครับ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ Scottish Midge นะครับ Scottish Midge แปลว่าสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ในประเทศสกอตแลนด์ ข้อ A ครับ are mainly a problem in the evening นะครับ เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่มากในช่วงตอนเย็นนะครับ ข้อ B are less active than mosquito นะครับ มัน active หรือว่ามันมีพละกำลังน้อยกว่ายุงนิดหนึ่ง ข้อ C ครับ do not bite people นะครับ มันไม่กัดผู้คนนะครับนะ อันนี้คือคำแปลให้นะครับนะ แล้วต้องเรียนต้องฟังคลิปก่อน ถึงจะทราบว่ามันเป็นสัตว์อะไรอย่างไงนะครับ ไปต่อเรื่อง reminding and researching นะครับ reassuring โทษทีครับแหมคุณครูอ่านผิด reminding นะครับ แปลว่าการเตือนใจ ส่วน reassuring นะครับ reassuring นะครับ แปลว่าการมั่นใจ นั่นก็คือคำสั่งก็บอกว่า Joe is going to holiday to Hawaii นะครับ คือ Joe นั้นจะไปเที่ยววัน holiday ที่ฮาวายนะครับ Use the language in the books นะครับ ให้ใช้ภาษาในกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะครับผม and idea แล้วก็ให้นึกคิดขึ้นมาเองนะครับ in the list ในรายการข้างล่างนี้นะครับ to act out เพื่อที่จะทำการแสดง exchange นะครับ การสนทนานะครับคำว่า exchange แปลว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ สนทนากัน as in the example ตามตัวอย่าง โดย reminding นะครับก็คือการเตือนใจนะครับ ก็คือนักเรียนสามารถที่ใช้คำว่า have you arranged, have you booked, have you bought คุณได้จัดการคุณได้จอง คุณได้ซื้ออะไรบ้างแล้วหรือยัง Have you forgotten, have you won't forgotten คุณไม่ได้ลืม เอาอันนั้นอันนี้ไปนะ I hope you haven't forgotten แล้วก็ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่ลืม สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็ remember remember ในที่นี้หมายถึงว่าจำไว้นะว่าอย่าลืมสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับความหมาย and don't forget to หรือไม่ก็อย่าลืมนะ ก็แล้วแต่สำนวนกันจะใช้ภาษานะครับ ส่วน reassuring นะครับก็คือความมั่นใจนะครับในการตอบเราก็จะตอบว่า yes, I have ฉันได้ทำสิ่งนั้นแล้ว No, I have already done that. No นะครับไม่หรอกแต่ว่า I have already done that แต่ฉันได้ทำสิ่งอื่นได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งนั้นยังไม่อยู่ หรือไม่ don't worry นะครับ ไม่ต้องกังวล It hasn't slipped my mind นะครับ ไม่ต้องกังวลหรอกมันไม่ได้หลุดไปจากนะครับความตั้งใจของฉันนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ It hasn't slipped my mind หรือว่า I haven't forgotten นะครับ ฉันไม่ลืมแน่นอน หรือ I know หรือว่าฉันรู้แล้ว ฉันทราบแล้ว ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นมาดูบทสนทนานะครับนะ เช่นเขาบอกยกสถานการณ์ขึ้นมาว่า buy a new swimsuit นะครับ ไปซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ Pack diving equipment นะครับ แพ็คอุปกรณ์ในการดำน้ำ buy sunscreen ซื้อน้ำยากันแดดนะครับ ซื้อโลชั่นนะครับ โลชั่นกันแดดแบบคุณครูเรียกน้ำยาทุกที โลชั่นกันแดดนะครับ Pack a camera นะครับนำกล้องถ่ายรูปไปด้วย Take a waterproof jacket นะครับนำแจ็คเก็ตที่ป้องกันน้ำไปด้วย Pack light clothing นะlight clothing นะครับนำเสื้อผ้าที่เบาๆไปด้วย อย่าเอาเสื้อผ้าหนักเกินไปนะครับ มันเป็นสัมภาระ Get comfortable shoe ให้นำรองเท้าที่ใส่สะดวกสบายไปด้วย Buy a sun hat and new sunglasses ซื้อนะครับหมวกกันแดดนะครับ แล้วก็แว่นตากันแดดไปด้วยเป็นต้น ส่วนบทสนทนาที่ในหนังสือเขาเขียนไว้ให้นะครับ ก็คือเขาบอกว่า Have you bought a new swimsuit? คุณได้ซื้อชุดว่ายน้ำแล้วหรือยัง B ก็เลยบอกว่า Yes, I have. ฉันได้ซื้อเรียบร้อยแล้ว A บอกว่า I hope you haven't forgotten to pack your diving equipment. ฉันหวังว่าเธอคงไม่ลืมที่จะนำอุปกรณ์ในการดำน้ำไปนะ B ก็เลยว่า Don't worry ไม่ต้องกังวลเลยเพื่อน It hasn't slipped my mind. มันไม่ได้หลุดไปจากความตั้งใจของฉันแน่นอน แปลว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือฉันตั้งใจที่จะทำมันอยู่แล้วนะครับ หรือประโยคเพิ่มเติมนะครับนะ นักเรียน A อาจจะถามว่า Have you bought sunscreen yet? นะครับ เธอได้ซื้อโลชั่นกันแดดแล้วหรือยัง นักเรียน B บอกว่า Yes, I have. ใช่ฉันได้ซื้อเรียบร้อยแล้ว นักเรียน A พูดต่อว่า Remember to pack your camera และอย่าลืมนะให้นำกล้องถ่ายรูปไปด้วย นักเรียน B ก็เลยบอกว่า I haven't forgotten ฉันไม่ลืมแน่นอน นักเรียน A พูดต่อว่า You haven't forgotten to pack a waterproof jacket, have you? คุณคงไม่ลืมนะที่จะนำเสื้อแจ็คเก็ตที่สามารถป้องกันน้ำไปด้วย เธอมีหรือเปล่านะครับ Have you นะครับ เป็น question tag นะครับนะ B ก็เลยบอกว่า No ไม่หรอกฉันไม่ลืมแน่นอน I have already done that. ฉันได้จัดการสิ่งนั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ I have already done that. นักเรียน A พูดต่อว่า Remember to pack a light clothing นะครับ อย่าลืมนะครับนะให้นำเสื้อผ้าที่เบาบางไปด้วยนะ อย่าเอาเสื้อผ้าที่หนักๆไป นักเรียน B ก็เลยบอกว่า Don't worry ไม่ต้องกังวลเลยเพื่อน I haven't forgotten ฉันไม่ลืมแน่นอน นักเรียน A พูดต่อว่า Remember to get comfortable shoes อย่าลืมนำรองเท้าที่ใส่สะดวกสบายไปด้วย นักเรียน B เลยว่า Don't worry นะครับ อย่ากังวลไปเลย It hasn't slipped my mind. มันไม่หลุดไปจากความตั้งใจของฉันหรอกนะครับนะ หรือว่าฉันท่องไว้ในใจแล้วนะครับ ฉันคิดไว้ในใจแล้วนะครับ จะต้องทำประโยคสุดท้ายนะครับ นักเรียน A บอกว่า Have you bought a sun hat and a new sunglasses? คุณได้ซื้อแว่นกันแดดแล้วก็ได้ซื้อหมวกสำหรับกันแดดแล้วหรือยัง นักเรียน B บอกว่า Yes, I have. เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วค่ะ จบนะครับ นี่คือตัวอย่างบทสนทนา
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.